สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาหน้าที่พลเมือง หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ล้ำค่าภูมิปัญญาไทยเรื่อง มารยาทไทย คุณค่า ก่อนอื่นนักเรียนดูพฤติกรรมที่แสดงถึงการไม่มีมารยาทนะครับ ภาพแรกเป็นภาพ ในการประชุม ผู้หญิงคนนี้ไม่เห็นด้วยก็เลยยืนขึ้นโวยวายนะครับ ไม่เห็นด้วย รูปที่สอง เหตุการณ์เกิดบนเครื่องบินนะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ ไม่มีมารยาทเลยนะครับ เอาขาขึ้นพาดเบาะนั่งของคนข้างหน้านะครับ เป็นการเสียมารยาทอย่างยิ่งเลยนะครับ ส่วนอันที่สาม เหตุการณ์นี้อาจจะอยู่ในงานคอนเสิร์ตนะครับ ดูจากในภาพ ทุกคนตั้งใจฟังเพลงกันนะครับ แต่หนุ่มคนนี้นะครับ โทรศัพท์ ในรูปเห็นคนที่นั่งข้างๆไม่พอใจกันนะครับ เป็นการเสียมารยาทเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ครับ ต่อมาเป็นรูปพฤติกรรมที่แสดงถึงการ รูปแรกเป็นรูปเวลาคุยกับพระครับกับพระอาจารย์ก็ต้องพนมมือไหว้นะครับ ที่สองเวลาคุยสนทนากับญาติผู้ใหญ่ก็ต้องนั่งให้เรียบร้อยนะครับสำรวม รูปที่สามยืนคุยสนทนากับผู้ใหญ่ ก็ต้องสำรวมนะครับ ไม่แสดงกิริยาที่ไม่น่ารักนะครับ ครับจากการที่นักเรียนดูคลิปแล้วนักเรียนรู้สึกยังไงครับ เราจะเห็นถึงความคิดอ่านของชาวต่างชาติครับที่มีต่อประเทศไทยนะครับ เราจะต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับ ยิ้มไหว้ทักทาย ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับต้อนรับผู้มาเยือนอย่างอบอุ่นอย่างมิตรไมตรีครับคุณครูสรุปนะครับให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของความมีมารยาทในการอยู่ร่วมกันนะครับ และคุณค่าของการ มารยาทไทยนะครับ มารยาทเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับของการอยู่ร่วมกันในสังคม เป็นสิ่งที่ยึดถือปฏิบัติต่อๆกันมา จนเป็นมาตรฐานหรือธรรมเนียมปฏิบัติของสังคม มารยาทเป็นสิ่งที่ทุกคนควรประพฤติปฏิบัตินะครับ เมื่ออยู่ร่วมกันกับผู้อื่น ด้วยการประพฤติตนทั้งกายและวาจา ให้เหมาะสม การมีมารยาทจะช่วยลดความขัดแย้งระหว่างกัน ทำให้การติดต่อคบหาสมาคมกับผู้อื่น ดำเนินไปด้วยดี เป็นที่ชื่นชมแก่ผู้ที่คบค้าสมาคมหรือผู้พบเห็นนะครับ
ครับ เนื้อหา เรื่องคุณค่ามารยาทไทย คุณครูขอจบเพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ